จุดประสงค์การเรียนรู้ ระบุระดับพลังงานย่อยในแต่ละระดับพลังงานหลัก สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนอิเล็กตรอนในแต่ละระดับพลังงานมาแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ครูจะสอนเราในหัวข้อ สองจุดสามจุดสอง ระดับพลังงานหลักและระดับพลังงานย่อย จากการอธิบายเกี่ยวกับเส้นสเปกตรัมของโบนะคะทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเส้นสเปกตรัมมากขึ้น และพบว่าในเส้นสเปกตรัมที่เรามองเห็นหนึ่งเส้นนั้น ประกอบขึ้นมาจากเส้นสเปกตรัมมากกว่าหนึ่งเส้นค่ะ และเส้นสเปกตรัมที่เกิดขึ้นนั้น นอกจากเป็นการคายพลังงานของอิเล็กตรอน จากระดับพลังงานหลัก ซึ่งแทนด้วย N แล้ว ยังเป็นการคายพลังงานของอิเล็กตรอนจากระดับพลังงานย่อยของแต่ละระดับพลังงานหลักอีกด้วย เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นค่ะ เราจะมาดูที่ภาพนี้กัน โดยในระดับพลังงานหลักแทนด้วย N ระดับพลังงานย่อยแทนด้วย S P D และ F ค่ะ โดยในระดับพลังงานหลักที่หนึ่งค่ะ จะประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อยคือ หนึ่ง เอส และในระดับพลังงานหลักที่สองค่ะ จะประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อยคือ สอง เอส และ สอง พี ค่ะ โดยในระดับพลังงานหลักที่สามค่ะ จะประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อยคือ สาม เอส สาม พี และ สาม ดี ค่ะ นักเรียนคิดว่าระดับพลังงานย่อยชั้นไหนควรจะเป็น สาม เอส สาม พี และ สาม ดี เอาละค่ะ ในระดับพลังงานหลักที่สามค่ะ จะประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อยคือ สาม เอส สาม พี และ สาม ดี ค่ะ ต่อไปค่ะ ในระดับพลังงานหลักที่สี่ จะประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อยคือ สี่ เอส สี่ พี สี่ ดี และ สี่ เอฟ ค่ะ นักเรียนคิดว่าระดับพลังงานไหนควรเป็น สี่ เอฟ สี่ พี สี่ ดี และ สี่ เอฟ เอาละค่ะ ในระดับพลังงานหลักที่สี่ จะประกอบไปด้วยระดับพลังงานย่อยคือ สี่ เอส สี่ พี สี่ ดี และ สี่ เอฟ ค่ะ สรุประดับพลังงานหลักและระดับพลังงานย่อยค่ะ ระดับพลังงานหลักที่หนึ่ง แทนด้วย n เท่ากับหนึ่ง มีหนึ่งระดับพลังงานย่อยคือ หนึ่ง เอส ระดับพลังงานหลักที่สอง แทนด้วย n เท่ากับสอง มีสองระดับพลังงานย่อยคือ สอง เอส สอง พี ระดับพลังงานหลักที่สาม แทนด้วย n เท่ากับสาม มีสามระดับพลังงานย่อยคือ สาม เอส สาม พี สาม ดี ระดับพลังงานหลักที่สี่ แทนด้วย n เท่ากับสี่ มีสี่ระดับพลังงานย่อยคือ สี่ เอส สี่ พี สี่ ดี และ สี่ เอฟ และนี่ค่ะคือสรุประดับพลังงานหลักและระดับพลังงานย่อย แล้วมาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ